สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะวันนี้เกมการศึกษาข้อเด็กจับคู่ภาพที่มีน้ำหนักเท่ากันนะคะเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆว่ามีภาพอะไรบ้างนะ อ่าภาพแรกนะคะเป็นภาพอะไรคะ ภาพแอปเปิลนะคะ ภาพส้มภาพแอปเปิลอ๋อไม่ใช่ภาพเงาะเด็กๆเห็นไหมคะ ภาพเงาะภาพทุเรียน ภาพมะม่วง ภาพมังคุดภาพแตงโมแล้วก็ภาพแอปเปิ้ลนะคะเด็กๆดูสิคะว่า ผลไม้ชนิดใดที่มีขนาดน้ำหนักน่าจะเท่ากันบ้างคะ แอปเปิ้ลกับกับสตรอเบอรี่นี่น่าจะเท่ากันนะคะเด็กๆลูกเล็กเหมือนกันเลย ต่อไปค่ะ เงาะกับอะไรคะอ่ามังคุด ต่อไปค่ะ มะม่วงกับแอปเปิ้ล ต่อไปค่ะแตงโมกับ ทุเรียนนะคะ อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะเด็กๆนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเองผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ